ณสถานที่หนึ่งในอเมริกา ช่วงฤดูหนาวเช้าๆ อากาศค่อนข้างจะเย็นสบาย แล้วก็มีลมพัดเย็นๆ อากาศยามเช้าสดชื่น ฝูงนกหลายตัวได้มาบินรวมตัวกันอยู่ตรงนี้ เพื่อจะรอแหลกอาหาร จากถังขยะที่คนเอามาทิ้งนั่นเอง ส่วนแหล่งน้ำพวกนี้ นกพวกนี้ได้อาศัยดื่มน้ำจากในกระป๋องที่คนเอามาตั้งไว้นั่นเอง ไม่มีต้นไม้แหล่งน้ำจากธรรมชาติให้ได้ดื่มได้กินกัน อาหารของนกพันธุ์นี้ที่ชอบกินก็จะเป็นพวกขนมปังเน่าๆที่พวกฝรั่งเอามาทิ้งนั่นเอง เนื่องจากฝูงนกฝูงนี้เขากลมเกลียวและสามัคคีรักกัน กินอะไรเขาก็จะเรียกกัน เขาจะมา survey ดูก่อนหนึ่งตัวถ้ามีอาหาร แล้วนกพวกนี้ก็จะเรียกเพื่อนมาลุมสกำอาหารนั้น ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งวินาทีก็เกลี้ยงเขาก็จะกินอาหารทั้งหมดโดยเกลี้ยง แล้วก็พออิ่มแล้วก็ไปใครไปมัน เขาอาศัยอยู่บนต้นไม้สูงๆ แล้วก็ส่องสายตาหาเหยื่ออยู่ตลอดเวลา ถ้ามีอะไรมาทิ้งอยู่แถวๆขยะเขาก็จะบินลงมา นี่คือวิถีชีวิตของนกที่อเมริกาดูสวยงามแต่แดกโคตรสกปรกโคตรสกปรก เขาจะกินทั้งหมดเลยอาหารที่เขากิน บางครั้งนอกจากขนมปังเน่าๆแล้ว เขาก็กินอาหารแมวด้วยอาหารเม็ด เพราะอาหารนกนั้นมันจะมีราคาค่อนข้างแพง ก็จะมีเป็นบางคนเท่านั้นเองที่จะซื้อมาให้นก ส่วนมากเขาจะแอบกินเศษอาหารในถังขยะเน่าๆนั่นเอง